เอาไป
พี่ฟรีนค่ะล่าสุดสระบุรีเล่นใหญ่มาก
มาก
มันเกิดอะไรขึ้นถึงจะไปฝรั่งเศสกันเลย
เอาจริงๆคือเรื่องนี้เราต้องการจะทำงานแบบภายใต้ความเงียบ
ไม่เงียบ ไม่เงียบนะแม่
คือตอนแรกว่าจะแบบไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อตั๋วแล้ววีซ่าผ่านแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ว่า พอดีว่ารอ confirm จากทางผู้ใหญ่นะคะคือสมาคมการท่องเที่ยวสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะเป็นตัวแทนหาตัวแทนที่จะไปร่วมเดินพรมแดงเมืองคานก็เลยรอผู้ใหญ่ประชุมรอนู่นรอนี่จนกระทั่งเพิ่งมีโอกาสได้ประกาศในช่วงนี้เรื่องของการทำโบสถ์ค่ะเพื่อที่จะหาตัวแทนไปเดินพรมแดงเมืองคานในฐานะของ ทูตการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นจากสมาคมการท่องเที่ยวค่ะ
ไม่ใช่คนมงสระบุรีเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ค่ะ
ทุกคนตอนที่จะประกวดตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะไปเดินพรมแดงเมืองคาน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะคือต่อนแรกเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะให้เป็นคนมงแต่บังเอิญว่าเราเลื่อนการประกวดมาถึง
ใช
2-3 ครั้งเนื่องจากว่าบอสไม่สะดวกใช่ไหมคะบอสไปต่างประเทศทีนี้มันก็เลยคาบเกี่ยวกับเวลาเพราะถ้าเรารอให้คนมงเนี่ยมันจะไม่สามารถทำวีซ่าทันแล้วเราก็เลยต้องประกาศในวันที่2นี้แล้วก็จบการโหวตในวันที่2นี้เพื่อที่จะหาผู้ที่เป็นตัวแทนไปเดินพรมแดงเมืองคาน
แสดงว่าวันที่2จะมีการประกาศ
ใช่ค่ะก็คือจะ
ผู้ชนะ
มีการโหวตไปจนถึง2 ทุ่มแล้วประกาศในงานเลยว่าใครได้ก็คือจะต้องขับเคี่ยวกันนิดนึงว่าใครที่อยากเป็นตัวแทนไปร่วมเดินพรมแดงเมืองคาน
จุดเริ่มต้นดีกว่า
ค่ะ
ไปดิวนี้มาได้ยังไงกับ
อืม
จะส่ง สระบุรีสาวสระบุรีไปสู่เมืองคาน
ก็อันดับแรกก็คือพี่เอสผู้จัดการดาราซึ่งเป็น PD ร่วมกันกับเราเนี่ยเขาก็เคยส่งฟ้าใสไปเดินพรมแดงเมืองคานมาแล้วพี่เอสก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ได้มีการบอกผู้เข้าประกวดบางคนแล้วเรียบร้อยว่าเราจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะแต่อยู่ในช่วงของการดำเนินการแล้วก็เราจะไม่พูดเมื่อมันเป็นไปไม่ได้เราต้องรอให้ทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยแล้วต้องขอผู้ใหญ่ก่อนต้องแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้เวลาสักนิดนึงกว่าที่จะได้ประกาศก็พี่เอสบอกว่าให้เราทำงานภายใต้ความเงียบ
<laughs> เงียบแบบใด
เงียบแบบว่า แล้วปรากฏว่ากรุงเทพประกาศโอ้ตายแล้วเราเงียบไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องออกมาบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
คิดไหมมันจะเดินมาทางมาถึงวันนี้วันที่แบบว่าเราทำเวทีนางงามแล้วไปอยู่แบบบนเวทีโลกที่ระดับเมืองคาน
เออ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของการเป็นผู้อำนวยการกองประกวดระดับจังหวัดแล้วแหละคงไม่มีจุดไหนที่สูงไปกว่านี้แล้วล่ะที่เหลือก็คือต้องขอให้ทางเจ้าของลิขสิทธิ์ระดับประเทศเขาปล่อยลิขสิทธิ์แล้วล่ะค่ะ
โอ้โห
แม่ฟีคิดยังไงที่เขาบอกว่าเหมือนพอกรุงเทพทำปุ๊บสระบุรีทำตาม
อืม
ก็อันนี้แล้วแต่ความคิดแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของการวางแผนหรือการ ประชุมกันเรามีกันมาตั้งแต่วันแถลงข่าว Miss Universe Thailand
ค่ะ
แล้วตัวของน้องวีนาก็ทราบเรื่องนี้ด้วยรวมถึง ทีมงานทุกคนก็ทราบเรื่องนี้แล้วก็ได้ดำเนินการทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเราทำตามเนี่ยเราคงซื้อตั๋วไม่ทันเราคงออกวีซ่าไม่ทันเราคงทุกอย่างไม่ทันแล้วแต่เราได้ดำเนินการก่อนแล้ว
ค่ะ
ณวันที่กรุงเทพประกาศเนี่ยเรามีตั๋วมีวีซ่ามีทุกอย่างสามารถดูวันที่ออกวีซ่าได้เลยนะคะณวันที่เขาประกาศเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ว่า ทางกรุงเทพกับทางเราถึงแม้ว่าจะแข่งขันกันบนเวทีแต่กับมิเชอร์เนี่ย PD กรุงเทพก็นัดไปเที่ยวกันแล้วที่คานเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจกันทุกฝ่ายแต่ว่าบางทีอาจจะแบบ
อ๋อ
คนต่างๆที่เฝ้ามองอยู่ทางภายนอกอาจจะเข้าใจไปแบบนั้นแต่เราเนี่ยมีวันออกวีซ่าที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าเราออกวีซ่ากันวันที่เท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วก็ขอย้ำอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าการออกวีซ่าเนี่ยค่ะที่ไม่ได้เอาเป็นคนมงไปอะค่ะเพราะว่ามันกระชั้นชิดเพราะว่าตอนนี้ค่ะทุกคนใช้คำว่าทุกคนนะคะผู้เข้าประกวดยังมีสิทธิ์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะประกาศในวันที่2นี้นะคะก็ยังไงก็อยากจะให้โหวตเข้ามากันเยอะๆชอบใครเชียร์ใครโหวตเข้ามาได้เลย
แสดงว่าณตอนนี้สาวสาว22คนที่ประกวดอยู่มีสิทธิ์ไปคานทุกคน
ใช่แล้วก็ได้เดินทางด้วยเครื่องบินแบบ
ถูกค่ะ
business class เลย
อื
นะคะทุกอย่างไปแบบ
ม
luxury ที่สุดให้สมศักดิ์ศรี ชุดทุกอย่างเอาแบรนด์นอกหมด
แม่ด้วยความว่าคำว่าสมศักดิ์ศรีเราเนี่ยแหละเราไม่เคยเบาเราไม่เคยแผ่ว งบประมาณแม่มันต้องสูงมากเหมือนกันนะ
ก็ประกาศเลยแล้วกันตรงนี้นะคะขอบคุณสื่อทุกท่านนะคะรับสปอนเซอร์เพิ่มจนถึ
<laughs>
งวันที่10นี้นะคะแล้วก็รับประกันจะไปรีวิวให้ฉ่ำๆเลยนะคะรับสปอนเซอร์
ค่ะต้องการอะไรบ้างแม่แม่พูดได้เลย
ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ต้องการคือเงินอย่างเดียวเลย
<laughs>
ก็เราต้องการตอนนี้ค่ะผู้ support ที่จะทำให้เราไปเดินเมืองคานนะคะนอกเหนือจากการสนับสนุนโดยภาครัฐแล้วเนี่ยในส่วนขององค์กรแล้วเนี่ยเราก็ต้องการการสนับสนุนของภาคเอกชนด้วยนะคะไม่ว่าจะใครที่ต้องการรีวิวสวยๆจากต่างประเทศนะคะทางเราก็รับสปอนเซอร์แล้วก็รับสปอนเซอร์ของ MUT สระบุรียังรับเพิ่มอยู่นะคะตรงนี้ก็คือเรารับไปถึงก่อนวันที่10เลยก็จะมีการทำงานคืนของเหล่านางงามต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าในส่วนของเมืองคานเนี่ยเรายังคงรับสปอนเซอร์กันไปจนถึงนั้นเลยค่ะก็คือวันที่10พร้อมๆกันแต่ว่า MUT สระบุรีน่าจะรับได้แค่ ก่อนวันที่10
ก่อนวันที่10
เพราะว่ามันต้องทำงานคืนละประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เราก็ได้งบประมาณมา10กว่าแล้ว นะคะสำหรับผู้เช่ามาสปอนเซอร์ทั้งหมดจริงๆก็พอแล้วล่ะเพียงพอแต่ว่าถ้าอยากให้มันฉ่ำอ่ะ
ค่ะ
มันก็อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะเดินทางไปเมื่อไหร่นะสำหรับคาน
บอกได้เลยไหมอ่ะบอกได้เลยไหมอ่ะบอกได้เลยใช่ไหมบอก
เอาเป็น เอาคร่าวๆอย่างนี้ดีกว่าแม่คร่าวๆช่วงเดือน
คร่าวๆช่วงเดือนช่วงเดือน
กลางเดือนพฤษภาคมค่ะถึงบอกว่าต้องรีบ
โอ้โหไวมาก
confirm เลยเพราะว่าเราประกวดมงวันที่10ไม่ทันแล้ว
อืม
เลยต้องรีบ confirm เป็นวันที่2เพราะว่าเดินทางกลางเดือนเราก็ไปเกือบ10วัน ประมาณนี้
แม่ฟินแล้วนี้แม่ฟินเตรียมรับดราม่าไหมเพราะว่าหลายคนกำลังโฟกัสไปว่าเนี่ยที่ทำขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนทำมาเพื่อวีนาโดยเฉพาะ
เออ
หลายคนเตรียมรับดราม่าไหมเอาจริงๆคือการที่วีนา Road to มันก็ดราม่าตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วทุกๆครั้งที่มีดราม่าน้องก็จะดังขึ้นเรื่อยๆเราคิดว่าเราผ่านได้ไม่ซีเรียสอะไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามองในมุมของการที่ตรงนี้จะเป็นวีนา
อ่า
ฟินมองว่า คนที่เชียร์วีนาทุกคนก็คงชื่นชอบให้เราทำแบบนี้ให้เราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสระบุรีก็เป็นจังหวัดที่ไม่เคยจัดเบาๆแล้วไม่เคยทำอีเวนต์เล่นๆอยู่แล้วเราเต็มที่กับทุกอีเวนต์เต็มที่กับทุกกิจกรรมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือการบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราอยู่แล้วนะคะและอีกอย่างพี่เอสอ่ะก็พาคุณไปเมืองคานก็ตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วเพราะว่าถ้าบอกว่าปีนี้จะทำเพื่อวีนาคนเดียวคือจริงๆใครมงสระบุรีอ่ะเราให้ไปหมดแหละแต่ทีนี้มันไม่ทันถ้าจะรอคนมงเราก็เลยต้องใช้วิธีของการเปิดโหวตนะคะถ้าคุณอยากให้ใครไปคุณก็สามารถแข่งขันได้เต็มที่เหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์เท่าๆกันแล้วก็การโหวตมันก็เช็คคะแนนหลังบ้านได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครโกงใครอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปคือคนที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็เรายกขนทีมไปประมาณ17ชีวิต
โอ้โห
17 ชีวิตทีมคอนเทนต์ทีมทุกอย่างไปหมดเลย
กี่วันนะแม่ไปอยู่กี่วันนะ
เกือบ10ค่ะเกือบ10
คอนเทนต์ต้องมีทุกวันถูกไหม
จริงๆเดินไม่กี่วันแต่ที่เหลือคือไปเที่ยวกับมิเชอร์
อืม
ที่สำคัญคนน่าจะบอกว่าโฟกัสไปที่ชุดใดๆในการเดินพรมแดง
ถูกต้อง
แม่การันตีหน่อยว่ามันจะต้องแบบว่าสมศักดิ์ศรีคำว่าสระบุรีแค่ไหน
เอาเป็นว่าค่าชุดต่างๆใดๆอ่ะเกือบ7หลักเฉพาะค่าชุดนะคะยังไม่รวม ต่างๆใดๆค่าเดินทางค่าที่พัก
ค่าช่างหน้าช่างผมละ
ไม่รวมเฉพาะค่าชุดเกือบ7หลักที่สระบุรีลงทุนไป
ไม่พลาด
ค่ะ
โดยตรงนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ร่วมสนับสนุนด้วยนะคะแต่อื่นใดแล้วเราก็ยังต้องการแรงสนับสนุนอยู่นะคะใครสนใจสนับสนุนก็ได้เลย
โอเค
ประมาณนี้
ขอบคุณ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะเจอ
ขอบคุณ
ค่ะ
กันวันที่ 2
ค่ะเจอกันวันที่ 2 ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจอกันวันที่ 2นะคะ
แป๊บนิ่งหน่อยแม่
โอเค
เรียบ